สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเลรสลาบทอดของผมนะฮะก็ได้ออกไปเดือนกว่าๆแล้วนะครับเป็นไงครับมีใครได้ลองชิมกันหรือยังครับถ้าใครชิมแล้วนะครับแล้วติดใจครับอย่าลืมช่วยกันเชียร์ช่วยกันโหวตด้วยนะครับวันนี้ครับผมมีแฟนคลับนะครับของเลรสลาบทอดนะครับผมผมแบบตัวจริงเลยนะครับคนนี้ครับสวยกว่ายาย่าอีกครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
ครับผม
มาสารภาพออกสื่อแบบนี้ว่าเป็นแฟนคลับของรสลาบทอดเนี่ยยาย่าไม่ว่าเหรอครับ
ทำไงได้อะก็รสลาบทอดของณเดชน์มันแซ่บกว่าจริงๆนี่นะ
โอ้จริงเหรอครับโอ้ย แม่ปลายืนยันด้วยตัวเองขนาดนี้นะครับคุณผู้ชมครับต้องไปลองชิมกันแล้วแหละครับว่ารสลาบทอดของผมเนี่ยจะเป็นยังไง
ขายรถขายดีที่สุดส่งฟรี ผ่านระบบมือถือ เอ ไอ เอส ลาบทอด กดดอกจัน สองศูนย์สอง ดอกจัน หนึ่งสี่เหลี่ยมแล้วโทรออก แซลมอนครีมชีส กดดอกจัน สองศูนย์สอง ดอกจัน สองสี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ผู้โชคดีจะได้ร่วมดินเนอร์แบบใกล้ชิดกับครอบครัวณเดชน์และญาญ่าพร้อมรับทองคำมูลค่า หนึ่งล้านบาท
อืม
เลรสนี้ที่ภูมิใจ